สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำเฟรนช์ฟราย ใช้ริบบิ้นสีแดงนะคะ ความยาว 20 นิ้ว 4 เส้น แล้วก็เป็นหลอด สีเหลือง 9 อันนะคะ ตัดความยาว 6 เซน 5 เซนครึ่ง แล้วก็ 5 เซนค่ะ สติกเกอร์นะคะ สั่งซื้อได้ตามออนไลน์ค่ะ Lazada ก็มีนะคะ เราเริ่มทำตัวฐานของเฟรนช์ฟรายนะคะ พับครึ่งริบบิ้น ตั้งฐาน 4 เส้นแรกตั้งเส้นที่ 2 คล้อง เส้นที่ 3 คล้องจากด้านล่าง แล้วก็เส้นที่ 4 คล้องเข้าห่วงด้านซ้าย ปลายริบบิ้นด้านบนก็เอาเข้าห่วง ขั้นตอนนี้เราจะเก็บเหรียญไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นฐานถุงเฟรนช์ฟราย ด้านล่างพับทะแยงขึ้น ทะแยงขึ้นค่ะ ด้านบนทะแยงลง บนซ้ายทะแยงลงพร้อมกับสอดล็อกริบบิ้น ขั้นตอนนี้แปะสกอตเทปไว้เลยค่ะ จะได้แน่นๆนะคะ แปะทั้งสองฝั่งไปเลย นี่ค่ะ ได้ฐานแปะแล้วนะคะ หยิบขึ้นมา ซ้าย ขวาพาดทับ มือซ้ายประคองนิ้วชี้นิ้วโป้งหยิบ เส้นซ้ายที่เราหยิบมาเส้นแรกนะคะ ปล่อยลง หยิบด้านล่างขึ้นมาแทน พาดทับ ปล่อยลงไปเรื่อยๆค่ะ แล้วหยิบขึ้นมา ลักษณะมันจะเป็นเกลียว แบบนี้นะคะ ใช้นิ้วนางกับนิ้วก้อยช่วยหนีบไว้นิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเด้งคืนตัวนะคะ เดี๋ยวมันจะหลุด หยิบขึ้นมาแล้วก็พาดลง เส้นสุดท้ายแล้วหยิบขึ้นมา เส้นนี้ก็สอดเข้าห่วงไปเลย จะได้ลักษณะเกลียว แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็พลิก ค่อยๆพลิกมา เราจะสานลายขัดกัน หยิบขึ้นมาทีละเส้นนะคะ เอาตรงหน้าเราก่อน สังเกตเกลียว เส้นนี้ บิดมาจากตรงนี้โค้งมา แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ ข้ามหนึ่งแล้วก็สอด นี่ค่ะ เส้นที่ถูกต้องมันจะเป็นทรงนี้นะคะ แต่ถ้าไม่ถูกไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาจัดทรงตอนหลังได้ แล้วก็ข้ามไปเรื่อยๆนับไปค่ะ เส้นหนึ่งไปละ เส้นสอง ข้ามหนึ่งแล้วสอด ค่อยๆขยับ เส้นที่3ข้ามแล้วสอด เส้นที่4หยิบเส้นที่ติดกับตัวเรานี้นะคะ เส้นที่5ข้ามทุกครั้งนะคะ เส้นที่6เส้นที่ติดตัวเราเหมือนเดิม เส้นที่7เส้นที่7นะคะค่อยๆดึง เส้นที่7เส้นนี้ นี่นะคะต้องเรียงกันมานะคะ มันจะซ้อนกันอยู่2เส้นใช้เส้นที่ติดตัวเรา ข้ามแล้วสอด แล้วก็เส้นที่8อันนี้ขยับลงนิดหนึ่ง เส้นที่8เส้นนี้ มันจะ ต้องใช้เส้นที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ ข้ามแล้วก็สอด พอสอดแล้วเราเช็คริบบิ้นว่ามันออกเรียงช่องกันไหมครบไหมนะคะ อันนี้ครบละ ครบแล้วพลิกขึ้นมา จะได้ทรงลักษณะแบบนี้ละทีนี้เราค่อยๆดึงค่ะ ดึงก่อน จะได้รู้ว่า เส้นริบบิ้นมันบิดถูกทางไหม นะคะ เส้นนี้ก่อนนะคะเช็ค บิด ถูกต้อง เส้นที่2เส้นที่2สังเกตมันไม่บิดลงนะคะเห็นไหมคะ เราก็มาดูแนวมันแล้วก็ขยับ แล้วก็ใช้นิ้ว บิดแบบนี้เลย มันก็จะได้เป็นทรงโค้งเหมือนกัน เส้นนี้เส้นนี้ถูกแล้ว ถัดมาอันนี้ไม่ถูกนะคะ หยิบ นิ้วชี้นิ้วโป้งซ้ายหยิบบิดทางฝั่งขวา นี่ค่ะ ให้เป็นเกลียวโค้งลงแบบนี้ เส้นนี้ถูก เส้นนี้ไม่ถูกนะคะขยับ ครบแล้ว ทีนี้ก็ ดึงเลย เส้นนี้ไม่ถูกนะคะไม่ลงล็อก ขยับบิดให้อีกทีหนึ่ง ดึงใหม่ อ้าวเหลืออีกเส้นหนึ่ง โอเค โอเคได้แล้วนะคะ เป็นเกลียวครบ เป็นปาก ถุงเฟรนช์ฟรายสวยงาม จากนั้นเราก็ ทำการข้าม2ค่ะ1 2แล้วก็พาด1 2พาด1 2พาด พาดไปเรื่อยๆค่ะ1 2 1 2อีก1เส้น1 2ค่ะ เหลือด้านบน2เส้น เส้นนี้ก็สอดเข้าห่วงแรกถัดจากเส้นสุดท้ายที่เราพาดค่ะ อีกเส้นหนึ่งก็ตามเข้าห่วงแรกออกห่วง2ได้แล้ว ให้บีบปากถุงให้แบนๆได้เลย นะคะก็จะเป็นทรง ถุง กล่องเฟรนช์ฟรายแล้วนะคะ ริบบิ้นที่เหลือเราก็เก็บค่ะ สอดขึ้น มาตรงช่วงปากถุงแล้วก็พับลงเลย พับลงแล้วก็สอดเข้าไปนะคะ แล้วก็ตัดให้มันสั้นลงนิดนึงก็ได้ค่ะ ก็พับแล้วก็สอด ตามแนวไปเลย ได้แล้วค่ะ ทีนี้ก็มาตกแต่ง ด้วยหลอดนะคะ เราก็ใส่สลับกันไปเลย อันยาวก็ไว้ริมๆนะคะ แล้วก็สลับสลับกันไปค่ะไม่ได้ตายตัว ตามความชอบได้เลย เรียงๆไป ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เรายิงปืนกาวเข้าไปก่อน ยิงไปแล้วก็ ผลักหลอด กดไว้แป๊บหนึ่งค่ะ อันนี้ไม่ติด อันไหนริมๆถ้าไม่ติดนะคะ เรายิง ไปด้านล่างแล้วก็ กดไปแบบนี้ได้เลย แล้วก็มายิงอีกฝั่งหนึ่ง ได้แล้วก็แปะสติกเกอร์โลโก้ลงไป กะให้ตรงกึ่งกลางนะคะ แล้วก็แปะ ได้แล้วค่ะ